เอฟ เอ Thailand ยุคเก่า ชอบเชิญทีม ยู ของเกาหลีใต้มาเตะคิงคัพ ทีม ยู นะ ยู ยี่สิบสามเนี่ยเตะกับชุดใหญ่ของเรา สู้ไม่ได้ เราอะสู้ไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นทำไม ยู ยี่สิบสาม เกาหลีใต้ถึงแข็งแกร่งนะ
ก็อย่างที่บอกนะครับเกาหลีใต้เขาแบบทหารสู้ตาย
เนอะ
แต่ในเมืองไทยคือ เต็มที่เต็มที่ที่เท่าที่คุณทำได้ไง กับสู้ตายใครชนะ
นี่ยูเรน
คิดยังไงสู้ตายกับ เต็มที่เต็มที่ไม่ได้เป็นมาตรฐานนะเต็มที่ของแต่ละคน
ไม่เท่ากันอีก
คิดคิดแตกต่างกัน สู้ตายอ่ะเขาไม่ยอม ตาย แตกต่างกันตรงนั้นมีความระเบียบหรือ การเข้มข้นกับเล่นบอลมันแตกต่างกัน
อืมอันนี้มีเมียคนไทยหรือเปล่าเนี่ย อ๋อนี่คือเรียนภาษาไทยจากเมีย
ไม่ไม่เกี่ยว
เอาไม่เกี่ยวอ่ะ คือทำงานก็ต้องใช้เข้าใจผมทุกอย่าง
ใช่เออ ก็ ก็อยู่มานานแล้วคือมัน เข้าใจได้
ยากไหมภาษาไทย
เบื้องต้นง่ายมาก
ฮะ
ภาษาไทยคือเบื้องต้นง่ายที่สุดใน ภาษาในโลก ทั่วโลกอ่ะ
คุณ คุณหวานเจี๊ยบป่ะเนี่ยคุณยาหอมป่ะเนี่ย
เบื้องต้นนะ แต่เข้าลึกๆยากมาก
อ้าวสรุปง่ายหรือยากวะ
อืมแต่เบื้องต้น
เอาเบื้องต้นง่าย
ง่ายแต่เข้าไปลึกๆยิ่งยาก
ยาก อืม คิดยังไงกับเด็กไทย เคยสอนทั้งเด็กเกาหลีใต้ใช่ไหมแล้วก็เด็กไทยใช่ไหมแตกต่างกันยังไงครับ
เอออย่างที่บอกนะครับเด็กเด็กไทยมีพรสวรรค์ดีกว่ามีพรสวรรค์มากกว่าเด็กเกาหลี แต่สุดท้ายแล้วคือความอดทนมันเด็กเกาหลีดีกว่าเยอะ สุดท้ายคือเมื่อโตแล้วมันแตกต่างกัน แค่นั้น
สำคัญไหมความอดทนเนี่ย
สำคัญ คุณเหนื่อยวิ่งสี่ร้อยเมตร จับเวลา แทบตายไหม
ตาย
เหนื่อยไหมเหนื่อยปะไม่อยากวิ่งใช่ไหมนะ
ไปถามมันทำไม
ก็ความอดทนสำคัญมากอะถ้าอดทนได้ก็โอเคอดทนไม่ได้ก็คือเลิกเล่น หรือว่าเล่น พื้นๆความอดทนสำคัญที่สุด
แล้วมีนักเตะ เยาวชนเกาหลีใต้ที่ไม่อดทนมีไหม
ไม่อดทนก็ไม่เล่น
อ๋อเออดีเออ
เออเล่นก็เล่นก็สู้ตายไม่ก็คือไม่เล่น
ไม่เล่นเลย
เออ
เออ
เพราะมันเป็นสังคมมันบรรยากาศ ทุกอย่างอยู่แล้วทำงานอะไร ก็ตามคืออาชีพอะไรก็ตาม เขาก็ ต้องเต็มที่ไม่เต็มที่ก็คือ สังคมมันอยู่ไม่ค่อยได้
แล้ว
ยัง
อ่ะ
ยังรู้งานเหมือนกันนะครับถ้าผลิตตัวนี้สักตัวหนึ่งอ่ะ ต้องประกอบตัวเอง เวลาไอ้ตัวนี้มันมีแก้วอยู่มีกระดาษอยู่ด้านหลัง
อ่ะ
มันต้องมีคน ติดเองด้วยนะ เวลาในสมัยนี้เขาเขาจะจับเวลา หนึ่งนาทีหกสิบวิจะประกอบกี่ตัว เหมือนหุ่นยนต์เลย
ครับ
สุดท้าย ค่าแรงสูงขึ้นก็เลยเขาใช้เครื่องจักร
ครับ
แต่ในเมืองไทยยังค่าแรงถูกอยู่
ครับ
ไม่ต้องใช้เครื่องจักรก็ได้อาจจะเป็นใช้ แรงงานของคนแต่จำนวนที่ควรจะได้
ครับ
กี่ตัวทำไม่ค่อยได้เพราะมันไม่ได้เป็นหุ่นยนต์เร็วๆคือสปิริตถ้าเกาหลีคือปุ๊บ
อืม
คุณไม่มีกำไรคุณเงินเดือนไม่ได้
อ่า
เขาต้องทำเหมือนหุ่นยนต์
อืม
เขาทำ
อืม
แต่ตามเป้า ประกอบตัวนี้สักตัวหนึ่งอ่ะ คนเกาหลีกับคนไทยแข่งขันแตกต่างกัน
เอาอันนี้วางไว้ก่อนอันนี้วางไว้ก่อน เอาเรื่องบอล
อันนี้สำคัญ
รู้แล้ว
คือบอลกับ ชีวิตประจำทำอะไรก็ได้อาชีพทุกอย่างเหมือนกันหมด สปิริต
ทั้งในและนอกสนาม
เหมือนกันหมด
สปิริต
เหมือนกันหมด
ไปที่เรื่องของความอดทนแล้วนอกรอบก่อนถ่าย
ครับ
ตอนนั้นเราคุยกันเรื่องของกำลัง เออโค้ชป้าบอกว่าโอ้ยกำลัง สำคัญ คนไทยจะไม่ค่อยในเรื่องนี้ มันยังไงครับ
ก็บอกว่าเหมือนกันเลยโคกันเหมือนกันความอดทนน้อยกว่าก็เลยไม่ได้ ถ้าความอดทนสูงเขาก็ตามเหมือนแรงพวกเขาได้
เดี๋ยวนะ เกาหลีใต้อดทน สู้ตายไปฟุตบอลโลกทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น
ก็เน้นสู้ตายเอาความเก่งๆมากกว่าฝีเท้า ก็เลยคืออาจจะสู้ไม่ค่อยได้แต่เวลานี้ บอลเกาหลีไม่ได้แพ้ยับนะ เจอก็ได้เยอรมันแพ้ไหมเยอรมันแพ้เกาหลีใช่ไหม
สองหนึ่ง
อ๋อ คือ สมัยเนี้ยสมัยเนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้ว กำลังสปิริตบวกด้วยเทคนิค
นี่ด้วย
อืม ก็สู้ได้ทุกทีม ประเทศไหนเจอเกาหลีคิดว่าง่ายๆเปล่าเวลายังไม่ง่ายหรอกเขาไม่คิดกันง่ายๆ